วัสดีค่ะทุกคน พอดแคสต์นี้นะคะแม่หญิงมาชวนทุกคนฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นในชีวิตประจำวันเป็นประโยคหลากหลายนะคะ แต่เมนๆก็คือประโยคที่ใช้เวลาคุยกับพนักงานทั้งโทรศัพท์ หรือว่าเจอกันที่ร้านเวลาเราต้องการสินค้าที่มันขาดสต็อก อย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็คือไอ้สองสัปดาห์ก่อนสินะ ซื้อไอ้เนี่ยอะไรนะคัพเมนที่เป็นวุ้นเส้นหมูน้ำตกอ่าที่ขายที่ร้านภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าเข้ารูดีก็จะเป็นร้านขายของนำเข้าสินค้าต่างประเทศมากมายนะคะ อยากซื้อมาเก็บสต็อกไว้เพราะซื้อมาแค่อันเดียวแล้วกินแล้วมันอร่อยใช่ไหม เราก็เลยลองโทรไปถามที่ร้านอ่าเดี๋ยวประโยคด้านท้ายๆจะมีนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มประโยคแรกกันก่อน アフィリエイトやってみたいんですอยากลองทำ affiliate เห็นเขาฮิตทำกันจังเลย อยากลองทำ <laughs> ก็ฝึกทำไปเรื่อยๆแต่อยู่เมืองไทยน่าจะทำรายได้ดีกว่าที่ญี่ปุ่น เพราะว่าญี่ปุ่นนี่แบบค่อนข้างจะปิดกั้นในเรื่องของตรงนี้เนาะ เพราะคนญี่ปุ่นเขาจะนิยมใช้ Instagram มากกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ แต่คนไทยเรานี่คือมีหลายแพลตฟอร์มในการสร้างรายได้ ซึ่งเป็นสิ่งดีทีเดียวสำหรับเด็กๆ แล้วก็เด็กนักเรียน แล้วก็คนที่อยากทำแบบหารายได้เล็กๆน้อยๆเนาะ ให้ประโยคถัดมาค่ะ อ่า ก็จะมาเริ่มฝึกพูดประโยคในกรณีที่เราต้องการสินค้าที่มันขาดสต็อกแล้วให้ร้านช่วยสั่งมาให้หน่อยได้ไหม อ่า นี่ชื่อสินค้า อ่ะ อย่างเช่นแล้วกันเนาะ ชื่อสินค้า เอ ชื่อสินค้าตัวนั้นเขาพูดว่าอะไรนะภาษาญี่ปุ่นถ้าจำไม่ผิด โบโตโนฮารุซาเมะคัปเปอร์เมน ก็คือโบ๊ทก็คือเรือก๋วยเตี๋ยวเรือคนญี่ปุ่นเขาไม่ได้พูดก๋วยเตี๋ยวเรือเขาไม่ได้พูดเขาจะพูดถ้าจำไม่ผิดเนาะโบโตโนฮารุซาเมะคัปเปอร์นูดุรุฮารุซาเมะคือวุ้นเส้นคัปเปอร์นูดุรุเป็นคัพเป็นเส้นคัพที่เป็นคัพมาม่าคัพค่ะ ขออภัยเสียงแบบไปไปมามาหายหายอ่าพอใช้เสียงในการทำงานเนาะตรงนี้ให้ชื่อสินค้าอ่ะพูดอีกรอบค่ะโบโตโนฮารุซาเมะคัปปุนูโดรุโอโทริยาเซโอเนไงชิไตนเดสึกะอืมก็คือแล้วมันก็จะเป็นแบบเป็นประโยคเชิงอ่ะจบคำว่าโอเนไงชิไตนเดสึก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดบอกว่าโอเนไงชิไตนเดสึกะก็คือมันจะเป็นเชิงแบบขอร้องแล้วก็ช่วยทำให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยจะฟังดูซอฟต์ขึ้นมา อยากรบกวนให้ช่วยสั่งคัพเมนวุ้นเส้นคัพเมนแบบก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นแหละมาให้ทีค่ะเนี่ยค่ะถัดมา เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไปไกลเหลือเกินนะ แป๊บนึง ขอย้อน ถัดมาค่ะ連絡できる電話番号を教えていただきたいんです。กรุณาบอกเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้มาทีค่ะ อันนี้เป็นประโยคที่พนักงานที่ร้าน เวลาเราไปช้อปปิ้งหรือโทรศัพท์หรือโทรศัพท์ก็ได้เนาะตรงนี้ เขาก็จะตอบมาทางโทรศัพท์ ว่าพูดมาทางโทรศัพท์ว่าช่วยกรุณาบอกเบอร์โทรติดต่อมาที่อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเบอร์โทรนะ ゼロ きゅう ゼロ ろく なな さん ご きゅう よん きゅう さんです。พอเราพูดเบอร์โทรศัพท์ออกไปนะคะ พนักงานเราก็จะตอบกลับมาว่าでは復唱させていただきますงั้นขอทวนนะคะ ในกรณีที่อันนี้จะใช้เป็นภาษาญี่ปุ่นเชิงธุรกิจ เวลาเราทำใครทำงานในบริษัทนะคะ ตรงนี้สามารถไปใช้ทวนคำพูดของลูกค้า อ่า ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ หรือเป็นข้อมูลอะไรที่สำคัญสำคัญอย่างชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรใช่ไหมคะ ตรงนี้สิ่งจำเป็นในการใช้ทวนโดยเฉพาะการคุยโทรศัพท์ หรือการติดต่อที่ร้านค้าก็ตามนะคะ ถัดมาค่ะ ให้ そうです คนคู่สนทนาเขาก็ทวนรายการแบบประโยคที่สำคัญสำคัญแล้วเราก็เออโอเคใช่ตามนั้นนะก็ให้ そうです อ้าวเลื่อนไปอีกละอ่ะถัดมาค่ะ商品の在庫を確認してまいりますので、後ほどご連絡します。ขอเช็คสต็อกสินค้าก่อนแล้วจะติดต่อไปในภายหลังนะคะนี่後ほどคืออีกสักครู่ติดต่อในไปในภายหลังอีกสักพักนะคะ ก็คือในระยะเวลาไม่นานนัก商品ก็คือสินค้า在庫ก็คือสต็อกสินค้านั่นเอง ไม่ใช่ไซโกไซโกที่แปลว่าสุดท้ายอันนั้นไม่ใช่นะคะถัดมา確認するคือตรวจสอบหรือเช็คนั่นเอง電話に出られる時間帯を教えていただきたいんです。รบกวนช่วยบอกเวลาที่สามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยค่ะご都合が悪い時間帯はありますか？มีช่วงเวลาที่ไม่สะดวกไหมคะ何時頃にお電話に出られますか？สามารถรับโทรศัพท์ได้ตอนเวลาประมาณกี่โมงคะお昼じゅうよじ以降なら大丈夫です。ถ้าเป็นตอนหลังเวลา สิบสี่นาฬิกาโอเคค่ะ お取り寄せの商品をにじゅっこ用意できそうです。用意นะคะ มันเวลาออกเสียงมันจะแบบแทบจะไม่ได้ยินคำว่าอีแต่ ถ้าออกเสียงช้าๆคือโยอิ ดูเหมือนว่าจะสามารถเตรียมสินค้าที่ให้สั่งไว้สามารถจัดได้สิบชิ้นค่ะ お取り寄せの商品は来週の水曜日にお渡しできます。สินค้าที่ให้สั่งมาสามารถยื่นให้ได้ในวันพุธหน้าค่ะ สามารถมอบให้ลูกค้าได้ในวันพุธหน้า ตรงนี้ また商品が当店に届きましたらご連絡します。เมื่อสินค้ามาถึงที่ร้านของเราจะติดต่อไปนะคะご注文ありがとうございました。ขอบคุณที่สั่งสินค้านะคะ อ่า ลองไปฝึกดูนะคะ ประโยคภาษาญี่ปุ่นในวันนี้มีเพียง สิบห้า ประโยค ไม่ มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับคนที่ใช้ชีวิตในญี่ปุ่น หรือคนที่มา พักในญี่ปุ่นระยะสั้น อ่า แล้วเราอยากได้สินค้าตรงนี้ แต่มันไม่มีในสต็อก ในระยะสั้นก็คือเป็นเดือนหรือสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าการ อ่า ให้เขาสั่งสินค้าเข้ามาในร้านเนี่ย ก็ใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์เนาะ ตรงนี้ หรือบางร้านอาจจะเร็วหน่อย ถ้าเกิด สาขามันอยู่ไม่ไกลจากกันมากนัก ใครมีคำถามเขียนไว้ในคอมเมนต์นะคะ อย่าลืมไปกดติดตามเพจเรียนภาษาญี่ปุ่นออนไลน์ง่ายๆจากญี่ปุ่น ส่งตรงความรู้จาก ประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยผู้ใช้งานตรง แล้วเราก็จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การใช้ภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ แต่ถ้าใครชอบฟังทาง YouTube ก็ไปติดตามที่ช่องแม่หญิงญี่ปุ่นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ